ในที่สุดก็สำเร็จครับ ระบบเสียงในฝันของทุกท่านครับ ระบบเสียงระดับล้านครับ แต่ว่าจ่ายเงินเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้น เดี๋ยวไปชมกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง
Hmm, I've been mistaken. I kept on blaming you for my heart. Hmm,
สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโลดจาก Mirage ครับ
shaking. Who broke your
วันนี้ครับผมจะพามาให้ดูรถ Camry ตัวใหม่ครับ ที่เป็น system ที่ว่าผมใช้เวลานะครับทดสอบมาเนี่ยร่วมเดือนครับ จนสำเร็จครับ ได้ว่าเป็นระบบในฝันของทุกคนเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ต้องบอกว่าคันนี้ครับเป็นระบบเสียงแบบ High Resolution ครับที่เข้าระบบเดิมได้เลยในรถครับ ทุกอย่างเนี่ยเข้าช่องเดิมหมดครับ แต่คันนี้เนี่ยเราโชว์งาน sound แบบสวยงามครับ คันนี้ฮะเห็นไหมครับ เราใช้งานเป็นอลูมิเนียมครับ ชุบสีไทเทเนียมครับ แล้วไฮไลท์ก็คือนี่ครับ ซับหลุมยางอะไหล่ Mercury ครับ เข้าที่ช่องยางอะไหล่เดิมได้เลยครับ เห็นไหมฮะว่าตรงนี้เก็บเข้าไปครับ ถึงเวลาเราเปิดนะฮะ เปิดแบบนี้ครับ เราก็สามารถจะเอายางอะไหล่ออกได้เลยครับ ไฮไลท์อันครับ กับแอม Ground Zero ครับ ตัวนี้ครับเป็นแอม Ground Zero ที่มี processor ในตัวครับ ทุกอย่างเนี่ยนะครับใช้ front เดิมครับ แล้วตัวนี้เนี่ยสามารถขับลำโพงหน้าหลังได้เลยครับ แล้วแอมตัวนี้ครับที่ผมบอกว่าระบบเสียง Hi-Res นะครับมาจากตัวนี้ครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยนะครับมีระบบที่เดี๋ยวจะให้ฟังในรถกันครับ ก็คือว่าตัวนี้มีสัญญาณ fiber optic เข้าครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทดสอบในรถนะครับ เสียงแบบ fiber optic เนี่ยมันต่างจากเสียงธรรมดาระดับไหนเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยครับ
Wanna take it back so bad.
ครับทุกท่านครับตอนนี้ผมก็อยู่ในรถ Camry นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า system นี้ภูมิใจนำเสนอเลย เพราะว่าเป็น system ที่ผมเนี่ยใช้เวลาในการฟังเนี่ย test มาเป็นเดือน เรียกว่าเป็นปฏิวัติวงการของเครื่องเสียงรถยนต์เลยครับ แล้วก็ที่สำคัญครับมันเสียงดีมากๆครับ ต้องบอกงี้ครับว่าใครเนี่ยที่ลงทุนเครื่องบ้านระดับระดับเป็นล้านนะครับ บอกได้เลยว่าผมก็มีนะเครื่องบ้านเป็นล้านเนี่ยแต่ไม่มีเวลาฟังแต่จะดีไหมครับว่าวันนี้รถเราเนี่ยบ้านเรารถติดมากๆครับแล้วเรานั่งอยู่ในรถนะครับแล้วฟังเสียงเนี่ยที่ลงทุนนะครับผมมองชุดนี้ไม่ถึงแสนนะครับแต่เสียงเนี่ยเหมือนกับเครื่องบ้านเลย เพราะว่าตอนนี้ระบบเสียงที่เราจะทำในรถคันนี้นะครับเป็นแบบ Lossless ครับ High Resolution ที่เสียงเนี่ยระดับห้องอัดเนี่ยมายังไงนะครับคุณจะได้ยินในนี้เลยครับมาดูกันก่อนดีกว่าว่าคันนี้นะครับอันแรกเนี่ยเราใช้ front เดิมนะครับของของอะไรก็ตามเนี่ยแต่คันนี้ผมใช้ Camry ครับจะบอกว่าใครที่ใช้รถ Camry อยู่นะครับเป็นชุดหนึ่งที่ผม recommend เลยใครที่ใช้รถ Camry อยู่แล้วรู้สึกว่าฟังยังไม่เพราะนะครับลองดูอันนี้ครับคันนี้คือใช้ front เดิมครับแล้วที่ตะกี้ท่านเห็นเนี่ยแอม Ground Zero ที่มี processor ในตัวที่เห็นจากด้านหลังครับ ตัวเนี้ยผมมีการต่อระบบแบบ fiber optic ด้วยครับ เพราะว่าสัญญาณเนี่ยจะยิงแบบ Full Digital นะครับ แล้วก็คันนี้อีกอันหนึ่งครับที่อยากให้ท่านดูก็คือว่าเราใช้ลำโพงครับรุ่นใหม่ล่าสุดของ Mercury ครับรุ่น อาร์ หกสิบสอง ครับที่เป็นลำโพงที่ฟังแบบ High End เลยครับ ที่สำคัญ tweeter ของเขานะครับตัวใหม่ครับผมอยากให้ดูตรงนี้ครับ ทุกอย่างฝังเข้าช่องเดิมครับ แต่ผมจะโชว์ tweeter นิดหนึ่งตรงนี้นะครับ tweeter ของมันเนี่ยนะครับมีขนาด ยี่สิบเก้า มิลครับ soft dome ครับ เป็น soft dome ครับ โดมทำจากผ้าไหมครับ เสียงระยิบระยับครับ แต่เนียนนุ่มครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ คันนี้เนี่ยผมก็ปรับเสียงเสร็จแล้วครับ เพราะระบบเนี่ย processor นะครับ เรามีการปรับด้วยระบบนี่ครับ processor เรียบร้อย มีการปรับแต่งให้อะคูสติกในรถเนี่ยออกมาดีที่สุดนะครับนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าระบบเสียงเนี่ยผมจะเทียบเลยว่าเป็นระบบเสียงแบบธรรมดาเนี่ยที่มาจากซอส ยู เอส บี จากคันนี้นะครับ แล้วผมจะเทียบกับไฟล์นี้นะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นที่นิยมของของเขาเรียกว่ายุคนี้เลย เพราะว่าคนเราเนี่ยทุกอย่างเนี่ยตอนนี้ใช้งานจากมือถือหมดแล้วเนี่ยเราจะมาฟังทดสอบจากแอป Tidal ครับทำไมต้อง Tidal ว่า Tidal เนี่ยนะครับมีระบบเสียงเนี่ยที่เป็นแบบ Lossless ครับ Hi-Fi รวมถึงระบบใหม่เลยครับที่จะให้ดูครับเป็นระบบ Master ครับ MQA ที่ให้เสียงเนี่ยเหมือนคุณภาพจากห้องอัดเลยนะครับโอเค ตอนนี้ผมปรับเสียงเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ เรามาฟังกันจริง ๆ ดีกว่าครับ อันแรกนะครับเรามาฟังผ่าน main ครับที่เป็น ยู เอส บี นะครับผมกดเป็น main ก่อนครับแต่นี่ครับฟังเพลงเดียวกันผ่าน ยู เอส บี นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ wave ครับเพลงนี้ครับ
First I was afraid, I was petrified.
ทีนี้เรามาฟังเพลงเดียวกันนะครับ คราวนี้ผมเปลี่ยนเป็น fiber optic ครับ นี่ครับผ่าน Tidal ตัวนี้ครับ
First I was afraid, I was petrified.
เป็นไงครับทุกท่านนี้ครับ
First I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights just thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along. So now you're back from outer space. I just walk in to find a he with that sad look upon your face.
จริง ขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆ
I should have changed your stupid luck.
ครับ การปรับ เสียงที่เรา เข้าใจกันเนี่ย
I should have made you leave your key.
นะปกติผมฟัง เนี่ยก็ถือว่า
If I'd known for just one second you'd be back to bother me.
ดีมากนักร้องอยู่ตรง กลางนี่เลยครับ
Go on now, go. Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye?
Did you think I'd crumble? Did you think I'd lay down and die and I survive?
โอเค
I will.
ทีนี้เรามาฟังเพลงเดียวกันนะครับ คราวนี้ผมเปลี่ยนเป็น fiber optic ครับ นี่ครับผ่าน Tidal ตัวนี้ครับ
First I was afraid, I was petrified.
เป็นไงครับทุกท่าน
Kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights just thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along. So now you're back from outer space. I just walk in to find a he with that sad look upon your face. I should have changed your stupid luck. I should have made you leave your key. If I'd known for just one second, you'd be back to bother me. Go on now, go. Walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore.
เรียกได้ว่า layer ของนักร้องครับ เหมือนกับห้อง ดนตรีกว้างขึ้น
Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye?
ไปครับนักร้องเสียงลูกคอนะครับ
Did you think I'd crumble?
ความมี ชีวิตชีวา
Did you think I'd lay down and die?
ต่างขึ้นมาเยอะเลยครับ
And I survive, I will survive. All as long as I know how to love, I know I still alive. I got all my life to live and I got all my love to give, and I'll survive. I will survive. Hey.
เสียง double bass ครับ การดีดเนี่ยโหทุกเส้นสายเห็นชัดเจนหมดเลยครับ เห็นไหมฮะทุกท่านครับเรียกว่าในรถคันนี้เนี่ยเสียงสั่นกระเพื่อมของพลาสตงพลาสติกเนี่ยด้วยไฟล์เพลงขนาดนี้ครับเขาเรียกว่าระดับห้องอัดเนี่ยนะครับสะเทือนไปทั้งคันเลยครับคันนี้เห็นไหมฮะ
Only Lord could give me strength not to fall apart. I try hard to mend the pieces of my
โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาฟังเพลงอื่นครับ อันนี้มีไฮไลท์อันครับ เพราะว่าเป็นการฟังแบบไฟล์แบบ master เลยครับ ที่ไฮไลท์ของอันนี้ครับ Tidal ครับ กับระบบนี้ครับ เดี๋ยวมาฟังกันครับ อันนี้ไฮไลท์เลยนี่ฮะแบบ master ครับ fiber optic ครับ master ฟังนี่เรียกว่าฟังดังไม่มีเสียงแตกนะครับ ไม่มีกระเพื่อมครับ แล้วลำโพงนี้ฟังดีจริงๆ
Wise men say
ลูกรายละเอียด
only fools
ลูกรายละเอียดความระยิบระยับละอองของเสียงเนี่ยนะครับลองตั้งใจฟังดูครับ ครบเครื่องจริง
rushing, but I,
เบสหนักลึกครับ
Falling in
นักร้องนี่ เรียกว่าร้องแบบมีชีวิตชีวาจีบปากจีบคอลูกหายใจครบเครื่องเลยครับตรงนี้เลยแถวนี้เลยครับ
I stay? Would it be
เสียงเครื่องเคาะครับไกลๆทะลุกระจกออกไปด้านนู้นเลยครับ
If I can't help falling in
หลังจากที่ได้ฟังครับระบบนี้ครับ front เดิมครับแต่เรามี solution ที่ตอบโจทย์ครับมือถือครับแล้วก็ส่งไฟล์นะครับแบบที่เราโหลดแอป Tidal นะครับหรือว่า Spotify พวกนี้ก็ได้ครับแต่เป็นไฟล์ระดับ Hi-Res ครับแต่ผมแนะนำว่า Tidal เพราะว่ามีระบบ MQA ครับที่เป็น Lossless นะครับแล้วที่สำคัญครับมาเข้าที่ระบบนี้ครับที่ผมให้ทุกท่านดูครับว่าทุกอย่างจะเห็นเหมือนเดิมครับวิทยุเดิมนะครับลำโพงทุกอย่างเข้าช่องครับ Amp Processor Ground Zero ครับเป็น system ที่โอ้โหผมใช้เวลาในการคิดอยู่ตลอดว่าจะทำไงให้รถเนี่ยไม่ต้องติดเยอะแยะนะครับไม่เกะกะแต่ได้คุณภาพเสียงระดับแบบสุดๆนะฮะนะครับนี่เลยครับชุดนี้ครับ Amp Processor Ground Zero ตัวเดียวนะครับลำโพงครับเข้าช่องเดิมแล้วก็ที่สำคัญครับไม่ต้องมานั่งตีตู้ครับซับหลุมยางอะไหล่เก็บเข้าที่เดิมได้เลยครับแล้วที่สำคัญครับอันนี้ครับใครที่ใช้ Camry อยู่นะครับยังมีระบบนี้อีกนะครับ ผมกดเข้าไปนะครับมีระบบดิจิทัลทีวีครับดูทีวีได้ นี่ฮะ เข้าแอปครับ ก็ยังมีทั้งระบบครับ Google Map นะครับ YouTube Netflix ครับซึ่งท่านสามารถไปดูรีวิวของเราได้ครับว่า Camry เราทำเยอะแล้วครับระบบนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันครับแต่วันนี้เรามาพูดถึงคุณภาพเสียงครับผมชอบมากครับคันนี้ครับด้วยการฟังเพลงแบบเขาเรียกว่า Lossless ครับแล้วที่สำคัญครับผมไม่ต้องมานั่งเก็บแผ่นไม่ต้องมานั่งมีใส่ ยู เอส บี บางทีเผลอไปลงรถลูกค้าหายไปอีกครับ มือถือเราครับไม่วันหายครับดูจากนี่เปิดปุ๊บครับฟังเพลงครับด้วยระบบนี้ครับส่งสัญญาณไฟเบอร์ออปติกเข้าไปในนี้เลยครับนะครับเป็นเทคโนโลยีพิเศษครับที่เราทำมาเฉพาะครับ ใครที่สนใจครับก็มาถามได้ครับที่ Mirage Audio นะครับ โอเคครับก็วันนี้น่าจะใช้เวลามาเยอะแล้วเหมือนกันครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมคลิปนี้มาถึงตอนนี้ครับ นะครับก็ใครที่สนใจระบบนี้ครับก็ติดต่อได้ครับที่ Mirage Audio นะครับ วันนี้ครับผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
So it goes. Some things are meant to be. Take My man, take my whole life.